หอมแม่แม่ดื้อเนี่ยงามากูงามาดื้อเนี่ย ว้าว
Sa le ma yo.
โอ้ย
Ka pa yang ade nga za bi honya.
เนี่ยกินไหม
ปอกมากินแม่ จะมากิน
อ้าว โอ้ตอนนี้มีคนมาเพิ่มหนึ่งรายจ้าสบายดีสาว
สบายดี
ตอนนี้คือเอาไข่มดส้มอีก
ป้า โท อีหลีอีหลี นี่อีหลีอีหลีก็เพจยังอ่ะเนาะ
โอ้ในปลาซิวอีก
อ่ะส่วนมีจูเลย
ต้มส้มเนาะแซ่บเนาะนี่ปลาข้อใหญ่ สวัสดีทุกคนเด้อยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA girl เนาะตอนนี้คือมาโตพาทุกคนมาเปิดคลิปอยู่ที่ นา อยู่ที่หนอง มื้อนี้คือมากินข้าวซิวๆ เป็นมื้อพักผ่อนกับ น้าสาว น้าเขยกับน้อง กับหลานๆเนาะเดี๋ยวจะมีสาวอาลีนำมาแดแต่บ่ฮู้ว่า จะมาได้จักโมงเพราะว่า นางบอกว่านางไปสวนเนาะ แต่ก็จักหน่อยก็น่าจะมาแหละเดี๋ยวนี้คือ คุณน้าเขยคุณพี่เขยจับปลาได้หนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวจะมาหาที่นี่แต่กี้เราโยนมาพี่ อยู่ใส่อ้อซอกบ่เห็นเลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ใส่สุน อี อีกตัวหนึ่งดู อีกตัวหนึ่งหันดู ปลาบักหอนเด้ ได้หนึ่งตัวแต่ว่าเดี๋ยวจะมีน้องมาเนาะ เดี๋ยวจะมีรถทัวร์เขามายังบ่มีบอนสายป่าเถอะ ทิมไว้อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นก่อน โอ้ยอากาศร้อนแห้งๆทุกคนต้องใส่เสื้อกันลม กันแดด แห้งว่าเท่าแดดแล้วก็ ตากแดดหลายก็แห้งเท่าไปอีก โอ้ย อากาศปีนี้ ถือว่าอยู่เมืองนี่อากาศดีสุดๆในประเทศลาวเลยได้นี่ แต่ก็ยังร้อนอยู่ แต่ก็ยังร้อนมากๆอยู่ น้ำแห้งเนาะ น้ำแห้งเห็นแล้ว พี่ น้ำแห้ง ปลาก็ไม่ได้เอาหัวอาหารมาเกลือมันก็ตัวนี้น้อยเดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกูดอยู่แถวนี้มกกินกัน นี่ปลาตัวที่สอง น้ำแห้งนะทุกคนเดี๋ยวจะได้ไปเบิ้งน้ำแหละนี่ น้องนี่กับน้ำแห้ง บ่ได้มาบ้ากโดนๆน้ำแห้งหมดเลย โอ้ตอนนี้มีคนมาเพิ่มหนึ่งรายจ้าสบายดีสาว
สบายดี
เฮ็ดอย่างนี้
โอ้มาเลี้ยงควายแล้วเนาะ
ขายบอกควายนี่บ่ขายติ
โอ้บ่มีคนชื่อ
ซื้อก็ขายบ่ะ
ขายอ๋อซื้อก็ขายอ๋อ
ฉันจะซื้อ
เอาไปเลย 2,000 กีบ
2,000 กีบไม่มีมีแต่2,000 บาท
ดีดีดี
โอ้ยคนมันรวยอ่ะนะเนาะทำยังไงได้
เอาไปเสีย
หยอกหยอกหยอก ให้ควายมันมาอาบน้ำเนาะ โอ้ยดีใจใหญ่เลย มาเงื้อเลยอุเซโอนะเออเดี๋ยวสลอหลังออกเฮ้เดี๋ยวมันก็มายาเลยชอบปลาเดี๋ยวง ทุกคนโอ้บอยุส่วน Meeto นะมีน้ำตกแบบนี้อีกได้ทุกคน นี่สวยบอสวยบอ ชื่นใจ ชื่นใจจังเลยตอนนี้คืออาลีกำลังเก็บผักอยู่เดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บผักเนาะอาลีมาแล้วเดี๋ยวทุกคนดู สบายดีสาว
สบายดี
<laughs>
เบิ่งยังบ่เห็นเลยฝนจะตก ยินเสียงฟ้าฮ้องอีก
เอาใส่ถุงยาง
เก็บผักกูดเด้อ
เก็บผักกูดโอ้ยทำไมวันนี้สวยอ่ะ
ไปมกเสบป่า
เธอไปทำอะไรมาเหรอ
ฉันเหรอ
ใช่
ฉันไปกินยาตุ้ยมา
เขาผอมเกินไปเขาบอกว่าแล้วก็เขาก็ไปกินยาตุ้ยค่ะทุกคน แต่ไม่เห็นจะตุ้ยขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ยตาย
นี่เก็บผักกูดกัน มกผักกูดกินเด้อมื้อนี้น่ะ ทุกคน สบายดีสาว
สวัสดีมื้อนี้มากินมก เอ้ยอาจจะคั่วเลยกะ
มกผัก
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อไอ้ปอกมกอะแอปอะ มกเนาะ มกผักกูดผัก ผักเนา
อยู่ใส่
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าอันนี้มันจะเดิมเอานุ้ยเนาะ ปลาเด้ปลาอยู่สายพี่น้อง
บ่ใส่ปลาแม่ข่อยอยากกินแบบสดๆผัก สดๆเลย
แม่นว่ะ บ่ลักคือก็ได้ตี้แต่พี่เพียโอ
ละคือโอ
แซ่บ
อามีบ่ต้องเปิดอัน
แห้งไร
ปิดละปิดละซาโดดถ่ายคลิปก่อน แต่ซา
เปิดเสียงเลย
ออกมาเกินยาเลย
ปิดเสียงเลย
แซ่บบ่แซ่บก็ได้กินคือเก่าเนาะมีอันเดียว
ที่เราเริ่มมีอีกอะใส่ลองเหอะ
ก็พี่เราอยู่นี่ก็ยังอยู่
บ่พอแล้ว
อาจจะบ่จึง มีอย่างใดส่วนผสมดี
เกลือแป้งนัวมักเผ็ด
พอ
จบ
บ่มีหยังแล้ว
ครบจบในทีเดียว มีผักอย่างเด ผักกูด
อันนี้ผักกูด
ผักเน่า
อันนี้ผักเน่า
เจ้าสิกินบ่ผักเน่านะ
กินโอของแซ่บเนาะ
กินแล้วบ่ต้องไปเว้าน้ำไผเด้อ
เดี๋ยว
มีโตว่าอัน ผักเน่าอยู่ให้ทรายนี่บ่แซ่บมันว่า
ก็แซ่
ใหญ่มันว่า
บ <laughs> ก็แซ่บอยู่ ก็แซ่บอยู่เด้อีหล่ะ
มามาเกยเนี่ยเบียฮะ
อ่ะอยู่หลังไอ้เด้ออยู่หลังเด้อ
เออพอหรอ
อ่ะกูสิเบียอุสุโลแล้วนะก็做是喏อุสุตัวมาเมื่อไอ้พาเซตัวตัวดิก็ดิ อะไรเฮ็ดหยังเด
กำลังอีหมกผัก
โดยเฮ็ดแซ่บๆเด้อ บ่ต้องให้มันมีสู้เด้อ
แซ่บโอ
มีสู้อยู่กว่าเบียวบิจู
บ่ คิวควัน
อ่าบ่ต้องให้มี
มันบ่ต้องให้มันคิวควันไฟ
บ่ต้องให้มี คิวควันไฟเด้อไว้มื้อนี้อาลีงามเนาะเพราะว่าอาลีหมกผัก <laughs> ปกติคือ ถ้าปะโทละหูจิดองอมายาบ่เราอุ่นหูจี
ดอ้อเหรอวะ
เออทำอย่างนั้นค่ะ
โอ้ยท้องห้องอยากกินข้าวแล้วได้
<laughs> สิได้กินอยู่บ่อีหล่ะ
ตั้งแต่มาพุ่น จนเช้าตัวนี้ยังบ่แล้วจักมันหยัง
ตะกี้ตะกี้
หอมแม่แม่ดื้อญางามากูกามาดื้อญา อีน่าก็จะมาจามสิงาหออยู่เตอุน่ะได้เดยังไงล่ะเนี่ยเตียงอะปะ
สุกแล้วจ้า
ปลาสุกแหละ
จ้า
มันบ่
เออ
ไปจะไปใส่ไฟให้อลีมกผักให้กินมื้อนี้
อันนี้ เอาบ่ปิ้งปลาอีกแล้วไฟนี่
ปิ้งกันแน่ บ่ปิ้งเอาปิ้งอันนั้นก่อนก็ได้
หมดแล้วติ
อันนี้ปิ้งยังบ่
นี่เลยรอถ่าประมาณจักนาทีเลย
เอาแต่เอามันสิสุกโอ้ไผกำหนดได้เนาะ
3 ชั่วโมง
ป้าโธ่ด็อกเตอร์บ่ได้กินข้าวแล้วติ
3 ชั่วโมง
มาช่วย
3 ชั่วโมงจ้ะ ปลาเผา ปลาเผาคนนี้คืออยากกินข้าวแห้งๆบ่ไหวแล้วซั่น เออแล้ว
โอ้ยไปบัดนี้สุกและเด้อไปกินไปกินบัดนี้นะ
ไปไปไปโอ้พวกเจ้าคือมันหอมแห้งๆเลยไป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 
แล้วก็มีน้ำย่อยออกมา
แล้วก็เบิ้งขันใดนี่
ไอ้โก้ออกมา
ดำเนินผลงาน
โอเคเปิดให้ดูหน่อย
สุกละเด้อสุกละเด้อ
บอน
เป็นตาแซ่บเนาะลีเนาะ
ธรรมศาสตร์โอ้ย
แซ่บอีหลีเด้
ไป
ละพี่เสียดายแบบอย่างละพี่ละพี่
อจ้าฝีมืออาลีจ้า
คนในเมืองเคยกินอ่ะ
โอ้ละพี่เอาละพี่เสียดายไหมนี่เป็นแบบนี้ทุกคน ว้าว
มาซาเละเหมือนอยู่
โอ้ย
คือพายงะเดงะจับหอยา
ได้เบลสิแบบอยู่คืออยู่คือเว้ย คือตอนนี้คือลมพัดแห้งๆตะเวนจะเอ่ยฟ้าสิฝนแล้วเนาะอากาศคือดีมาก
วันที่ต้องอ้าย
ดีเวอร์
อากาศดีแฮงมื้อนี้ กินไหม แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อีหลีบ่
จริง
ฮั่นมันได้แล้วตัวหอกมันตัว
มาดิล่ะได้แหละ ได้ก็เอามาขายเอื้อยเด้อกูบ่มาขาย
ว้าอายุ
ไปดีคน
เออ
เจ้าสบายดี
งาม อันนี้แม่ครัวเด้อมื้อนี้นะ
บ่มีน้ำมันวะ
จำบ่
บ่
น้ำมัน
เป็นหยัง
มี
มาทามือนะมันติดมือ
โอ
น้ำมันอยู่ห่าง
้ย มื้อนี้คือสาวลีมาออก
ของแสบของเด็ดเนาะ
<laughs> ของแซ่บกินแล้วบ่ต้องไปเว้า
พาราโอ
เขาอิ่มแล้วเด้อเฮา
นำไผเด้อ
อิ่มอิ่มปลาตัวหนึ่ง
<laughs> ทั้งครัวทั้งกิน <laughs> สองคนนี้คือบ่ได้กินหยังเทื่อบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะตอนนี้คือ 2-3 โมงกลางวัน
มาเลิกกินข้าวนำกัน
ตอนสวยตอนแลงแล้วแซ่บบ่เลย
พอแล้วบ่มีกลบ่กินข้าว
แซ่บ
<laughs> นี่ของแซ่บ
อื้อหือแซ่บ
ของแซ่บของแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว้าวบรรยากาศคือโอเคเลยมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อขอกินข้าวกันเด้อทุกคน กินข้าวกับหอย
เออคนนี้องค์สันใหญ่ๆเอาไป
ที่สุดเลย ว้าว ส่วนมากินข้าวได้เลย
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อแซ่บแซ่บ
ทุกทาน
แกงไก่ให้เพิ่นมากินเนาะ
<laughs>
มารออยู่มออ่ะ
มาแม่ กินข้าว
นี่ทุกคนขอข้าวแน่ ว้าวนี่นี่มา
มันบ่แม่นสิมืออลีแซ่บ
จะกิน
มันใส่มะเขือไล่มันก็เลยนัว
นี่ จะกินของแซ่บ
แนวใดแนวใดก็มันก็อยู่ที่คำว่าแซ่บหั่นนะ
อืม อืม
มันจะมาสั่งเรื่องมอง
แล้วพี่ก็เลือกปลาเลี้ยวมา
แซ่บ
ซึ่งมันนี่นี่รอ เป็นปลาขาวอันนี้ ปลาหนังห่วยแต่ว่ามันไปอยู่น้องแล้วมันเป็น
มันเป็นปลาน้ำของ
ตัวขาวตัวใหญ่
ปลา
ถ้ามันอยู่น้ำห่วยมันบ่รอดคนหรอ
มันก็คือบ่ได้ปลาหลายตัวเนาะได้หน่อยเดียว
นี่มันมีอีกสามตัว
นี่มันมี3ตัว
ใช่ครับ
มันคู่
แซ่บ
ลูกเป้ามันก็มีลูก
เข่าติดมืออีก
โดนแล้ว
อยู่ปลาสองตัว
<laughs> โดนแล้วบ่ได้กินแล้วนี่เนาะ
อยู่คู่อีก
คือมันอร่อยนี่
พอขึ้น
บรรยากาศเป็นตาแลนหน่อยหนึง
ไปจวบไปส่ง
<laughs> อาริยาน
มาอยู่
ฝนตก
ว่าซั่น
กลับเลย
โอ้ยมันก็ฟินตัว
มันเอาไส้อยู่เท่านี้เหรอ
นี่
อืม
อ้าวส่วนกว้างปานนั้นพุ่นน่ะ
อ้าวไอ้ป๊อกมากินแม่ จะมากิน
อ้าว ดีแต่เฮาบ่เอาสายไปส่ง
โอ้ยตอนนี้จะกลับบ้านแล้วเด้อทุกคนอันนี้ปลาแตบแม่นบ่ มาซับผ่อนชอนี่อันนี้จะเป็นปลาตาน้อยเนาะ
ปลาตาหน่อย
อันนี้แม่นมองตาน้อยก็เลยว่าได้ปลาตัวน้อยๆแบบนี้เอาไปจืนกรอบๆหลายเลย
มีจ้ามีจ้า
ถ้ามีผู้อย่างอะไรดู
เออว่าน้องก็ว่าอย่างนั้นเลยเพื่อจะอย่างนั้นนี่
ฮะ
น้องก็เพื่อจะอย่างนั้นเลย
มีผู้อย่างอะไรมีผู้อย่าง
โอ้ได้ปลาซิวอีก
อ่ะส่วนมีจูเลย
นางเอก
เออ เป็นจังไดหัวหน้าหนาวบ่ ฝนตกเนาะ กินจักปองแล้วนี่
หากระป๋องที่สี่ซื่อๆ
โอ้ยด็อกเตอร์ ยังอีกเท่าไหร่
สู้ ยังจะฟอง
ยังอีกซองกินให้มันหมดเด้อ
โอ้ยพุ่นอยู่พุ่นอีกซอง
กินให้มันหมดเด้อ
โอ้ยบ่พอ
อีหลีบอก
อีหลีตัว
ตะกี้ฝนตกทุกคนในนี้ปลาข้อใหญ่
น่ะ เอ้าตะกี้ฝนตกซะบ่เฮาคือบ่ฮู้อะ
เอา ปลาข้อใหญ่มาหอดแล้วโอ้ยโอ้ยน้อง
โอ้ยเมียเขาตาบ่ เมียบ่ได้บ่เฮ็ดบ่
โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเด สาวผู้ไทยเอ้ย
อันนี้กินเมียนตั้งแล้วลุกขึ้น
โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอ นี่ปลาข้อใหญ่มาฮอดแล้วทุกคน <laughs> ถ้าจับ นี่เลยนี่เลย ลงมาสิน้องลิลี่เอาไหมปลาข้อใหญ่
บ่มักกิน
เอา ต้มส้มเนาะแซ่บเนาะนี่ปลาข้อใหญ่
บ่ชอบจ้าบ่กิน
อลีบ่ชอบปลาข้อใหญ่ แต่ข่อยชอบจะกลับแล้วเด้อทุกคน โอ้ย หนาวตะกี้ฝนตก นี่ เอาปลาหน่อยนี่แหละไปจืนกิน เห็นบ่เห็นบ่
เอาถุงยางแบ่งให้อาลี
ว้าวเป็นตาออนซอนเทเด้พี่น้อง
ถุงยางแบ่งให้อาลี
นี่อลิเอาบอ
เอาเลยเนาะ
เอาไปต้อนแม่บอ
เอาไปมก
นี่
ไปมกใส่มะเขือสุก
เอาผักกูดเอาไปหมก
ใส่มะเขือสุ่ม
ปะเถอะเบิ่ง แป๊ว
ปองเดียวหมดมื้อ กินบ่ได้หลายรักษาสุขภาพเนาะเฒ่าแก่มาแล้ว
ปานนั้นมันคิดอะไรบ่คือดีเลย
มันได้ปอกหัว
ฮะ
นะ
ดาวไอ้ปอกเข่าแล้วก็กินเบียร์อะไร
บ่ได้ด่าจากความเลย
แน่ มันคิดอะไรบ่คือดีอันนี้มันว่ามี5คนผู้ละ2ปองซื้อ10ปอง
หืม
<laughs> สุด
<laughs>
ท้ายมันบ่มาโดนปอง
โอ้ยมันเฒ่าแก่ว่าเรากินหยังก็บ่ได้หลาย
โอเคนะโอ้เบียร์
เฒ่าแก่แนวโฮมกะแนวนี้แหละ เนาะ
สำนีเฒ่าแก่ 50บ่แม่นนอน
กินปองหนึ่ง
เกือกขี้อยู่นั่น
นอน โอ้ยคันฮอด50ก็นอนให้ลูกให้หลานเลี้ยงเนาะ
ใส่ลูก
อุ้ยจักหน่อยก่อนแม่เฝ้าหยังหาก็
อายุ 60ค่อยมีเนาะลูกเนาะ
30เดี๋ยวอีก10ปีเอาก็ยังทันอยู่ ไปหยังด็อกเตอร์ <laughs> ตอนนี้คือเอาไข่มดส้มอีกแล้วทุกคนคือ มันเยอะมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยหางเนี่ยมันหลายนะมันตกหมดแล้วนี่ นี่ตกหมดแล้ว
โอ้ลายเทไลว่าโต
เบิ้ง ป้า โถ อีหลีอีหลี นี่อีหลีอีหลี เฮาสิเมื่อละเด้ออุ้ยมดส้มนะเบิ่งไหมนี่
มาเพื่อนกันเด้อ
มีอย่างเดียวนี่คือว่าเครื่องหลายแท้ ได้ปลาหน่อยหนึ่งแบ่งกัน นี่ของบุตรแดงอ่ะ ปลา
มีกินด้วย
หืม
มังงอกมีกิน
ปลานะคะทุกคน เอาทีมเห็ดอย่างเงาะปลาแซ่บบ่แซ่บนี่ มันเม็ดน้อยๆเลย
อยู่บุกที่ไหน มันโยบุกเลย
วันนี้สวยมากเลย ทำสีผมที่ไหนเนี่ย
ทำที่ร้าน
ฮะทำเองเหรอ
ไม่ใช่ ไปทำที่กรุงเทพ
<laughs>
ต่างเครื่องกราฟ
ไป
ขึ้นมา
ดูสภาพค่ะทุกคนงานเบียวสิบเอ็ดเนาะ ก็หมด
จกใส่จกควายอยู่
<laughs> ไปค่ะ สภาพประมาณนี้นะคะ
ไปไป
ขับดีๆด้วยนะ ดูสิ
โอ้ย
กลับแล้ว ไอ้เคยกับเอื้อยยังบ่มาเถอะเพราะว่า ใครหมดส้มหะนะหมดยังบ่หนีหมดเถอะเอากลับมาบ่ได้เถอะเนาะ
มันกระหอมก็มาด้วย
โอ้เดี๋ยวนะ
มันกระหอมก็มาเลย
อาลีว่าซ่อมตกบ่ว่าซั่น
โอ้ย
ซ่อมล่มบ่
ลองเบอร์
ไม่ค่ะ
มันจะ work ไหม
ไม่ work หรอก อย่าดีกว่าหนู เรื่องขับรถนะไว้ใจอาลีเนาะอาลีขับรถเก่งเก่งทุกคนใช่ไหม
number one เลย
number one ของเมืองเมืองตัวตึงของเมืองเมือง <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับแล้วเด้อทุกคนใครมาก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้เดี๋ยวบ๊ายบาย บ๊ายบาย
กล่องแต่บ๊ายบายขับรถอยู่